มาเด้อมาเด้อมากินขนมเส้นนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย
อยากกินขนมเส้นก็บ่ได้ง่ายคืออยู่เมืองไทยเด้อพี่น้องก็ต้องเอาเส้นขนมเส้นเส้นแห้งเนี่ยเอามาต้มก่อนมีหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วแต่ผู้ใดสิหาซื้อเอาเด้อพี่น้องจ๋าเอาเส้นแห้งเนี่ยเอามาต้มก่อนเด้อพี่น้องจ๋าต้มแล้วก็ค่อยเบิ่งว่าเส้นนั้นสุกคือหยังคันสุกแล้วก็เอาไปล้างน้ำจับเป็นจีบแบบนี้เลยล่ะพี่น้องจ๋าจากนั้นเขาก็จังสิได้เส้นขนมไว้กินกับขนมจีนน้ำยาละจ้า
ขนมจีนน้ำยาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมากินขนมจีนนำกันพี่น้องจ๋าพูน่ะเครื่องเน้นๆเลยนะคะหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเฮ็ดสู่พุยสู่น้องกินพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินขนมเส้นนำกันพี่น้องจ๋ามามามา มากำลังแล้วใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังกินกันคือยังเนาะพี่น้องจ๋าคันบ่มีหยังกินกะมาบ้านนี่เด้อพี่น้องจ๋ามากินขนมเส้นนำกันพี่น้องจ๋าโอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะเครื่องเน้นๆเลยเด้อพี่น้องมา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 กินขนมเส้นเป็นหมู่กันพี่น้องเฮ็ดสู่พี่สู่น้องมื้อนี้ล่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ขนมจีนน้ำยานะคะขนมจีนน้ำยาป่าเด้อจ้าพี่น้องใส่คุณเท้าไก่เข้าไปด้วยเลยนะคะบักทั่วใส่ไปน้ำพี่น้องจ๋าแล้วก็ถั่วงอกพี่น้องเอ้ยถั่วงอกก็ใส่ไปน้ำเนาะเป็นเครื่องของขนมจีนนะคะมามามาพี่น้อง แล้วไม่มายังสิมากินขนมเส้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มากินขนมเส้นนำกันพี่น้องเฮ็ดแล้วใหม่ๆอยู่นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นน่ะมาเด้อมากินขนมเส้นนำกันพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเอาบักพริกป่นใส่ก่อนพี่น้องจ๋ามันจังสิแซ่บคันขาดพริกป่นนี่ขนมเส้นนี่โอ้ยมาเป็นตาแซ่บดอกพี่น้องจ๋าผู้ใดชอบหลายก็ใส่หลายๆเด้อเด้อพี่น้องจ๋าหมักเผ็ดนั่นน่ะหมักพริกนั่นน่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ ผู้ใดบ่อยากกินเผ็ดก็เอาหน่อยๆก็ได้พี่น้องจ๋าเนาะอืมแซ่บขนาดเด้อพี่น้องจ๋าขนมเส้นเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องมามามากินขนมเส้นนำกันพี่น้องเอ๊ะ